ป้าอายุ62ปีนะคะมีปัญหาข้อเข่าอักเสบข้อเข่าด้านขวานะคะเจ็บเข่าข้อข่าข้างขวาเจ็บเจ็บยังไงฮะเจ็บก็คือเจ็บเฉยๆอค่ะอยู่ดีๆก็เจ็บเออเจ็บแป๊บๆหรือว่าปวดเลยอะค่ะปวดเลยปวดเลยแล้วก็เวลาจะเดินก็ลําบากนะคะแล้วก็เวลาขึ้นบันไดอะค่ะต้องเท้าซ้ายขึ้นไปก่อนแล้ว่าขาขวาตาม คือมันไม่มีแรงด้วยค่ะมันปวดมากเลยแล้วมันหนักอะค่ะอเหมือนหนักๆอะค่ะแล้วตอนแรกทํำยังไงฮะก็ไม่ทําไงอะค่ะก็อยู่ทนทนนะคะคือไม่ทานยาทนเจ็บไม่ไม่ทานยาไม่หาหมอประมาณยานวดมีอะไรไม่มีค่ะไม่ทําอะไรเลยแล้วหาหมอไหมฮะไม่หาค่ะทําไมอะครับก็คือไม่ชอบทานยานะค่ะไม่ชอบทานยาไม่ชอบหาหมอใช่ค่ะกลัวค่ะเออสันงที่านว่าเป็นอะไร สันนิษฐานว่าตัวเองเป็นอะไรก็คิดว่าแบบอายุน่าจะเยอะขึ้นนะคะเดี๋ยวมันก็คงแบบค่อยๆดีขึ้นคิดเองนะคะอายุเยอะขึ้นแล้วทําไมมันค่อยๆดีขึ้นเลยครับก็เราก็บริหารแล้วก็เราอย่าใช้งานหนักอะไรเงี้ยค่ะอก็ดูแลดูแลดูแลแบบอย่าไปทําอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ในความเป็นจริงไม่ทําอะไรก็เจ็บใช่ค่ะอแล้วแล้วทีนี้เวลาเวลานั่งใช่ไหมคะครับ ก็ต้องเอาด้านซ้ายนะคะลงไปก่อนแล้วขาขวาก็ตามลงไปคุกเขานะ่าได้ไหมใช่ค่ะคุกเข่าได้ได้ค่ะแต่ต้องต้องลงไปข้างนี้ก่อนนะคะ,ะ,ะแล้วค่อยเอาข้างนี้ลงไปโอ้ผมผมก็ลงทั้งคู่พร้อมกันไม่ได้ฮะออแล้วสินี้เวลาเอ,อขึ้นรถนะคะคขึ้นรถก็ต้องข้างซ้ายขึ้นไปก่อนแล้วก็ยกยกข้างขวาขึ้นไปขวานี่ไม่มีแรงเลยใช่ค่ะอาการอย่างนี้จะเป็นข้อเข่าอักเสบไหมฮะผม น่าจะเป็นข้อเสื่อมมากกว่านะคะคือตามอายุอะค่ะครับโดยชภาพสตรีส่วนใหญ่ค่ะเอ่อมันมีปวดบวมขึ้นมาไหมฮะไม่มีค่ะปวดวดเป็น้อเฉย่อะเพราะว่าถ้าอักเสบมันจะต้องบวมแดงค่ะคือน่าจะเป็นข้อเสื่อมเพราะอันเราเราไม่เคยไปหาหมอไม่เคยค่ะยังไม่เคยมีใครวินิจฉัยยังค่ะเพราะตอนช่วงเป็นนี่ค่ะเป็นประมาณสามสองหรือสามเดือนนะคะก็ไม่หาหมอเลยก็ทนนะคะทน ก็คือน่าจะเป็นข้ออักเสบเออข้อข้อเสื่อมนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นตามวัยแต่เป็นข้างเดียวไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นข้างเดียวก็ได้ค่ะไม่จําเป็นต้องเป็นพร้อมกันค่ะอ่าฮะร็จแล้วมันมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานข้างไหนมากกว่ากันค่ะเออผมจะถามว่าเป็นข้างถนัดหรือข้างไม่ถนัดได้ไหมฮะจะได้เป็นข้อสันนิษฐานไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะฮะไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยค่ะเออก็ใช้งานตามปกติค่ะ,ะ,ะทุกวันนี้ยังทําไงฮะเดินเหินก่อนหน้าที่จะมาเจอบิมอ๋อก็เดินค่อยๆเดินนะคะแล้วก็มีคนประคองอืมค่ะเพราะจริงๆขา <c oughs> ถนัดคือขาขวาหรือเปล่าใช่ค่ะ,คะเวลาเวลาขับรถเรื่องอะไรก็ข้างขวาอยู่แล้วอะค่ะอ๋อคุณป้ายังขับรถด้วยขับค่ะเออล้วแล้วตอนขับทรมานไหมฮะ ช่วงที่เป็นก็ไม่ขับค่ะ๋อช่วงเป็นก็ไม่ขับ <c oughs> ใช่ค่ะ <c oughs> ก็หลบมันช้เลี่ยงมันช้ก็นั่งแท็กซี่อะค่ะแต่พอลงแท็กซี่ก็ต้องเดินค่ะก็เจ็บค่คคอยๆเดินอเสร็จแล้วไม่คิดหาวิธีที่จะทําให้มันหายแล้วก็คืคอ,อก็ไม่ทราบว,ว่าจะคิดวิธีอะไรนะคะแต่ทีนี้พอดีว่าดู ดูดูรายการเนี้ยค่ะรายการที่คุณต้นกับดรเสรีอะค่ะรายการอะไรฮะมีด้วยอฮะสุขและสวยอะค่ะดูมาดูมาเกือบสองปีนะคะโอดูมาเกือบสองปีแต่ไม่เชื่อเล้วใจแข็งไม่อยากรู้จักเลยเลยเไม่เชื่อไม่เชื่อสองปีนะคะไม่เชื่อนะคะแต่แต่ก็จดข้อมูลไว้แต่ดูสองปีดูค่ะแต่ไม่เชื่อไม่เชื่อแต่ดูดูตลอดใจแข็งจริงๆนะแล้วก็ ดูแล้วก็จดเบอร์โทรจดเวลาไว้ว่าจะออกอากาศวันไหนหรือเบอร์โทรของบริษัทอะค่ะจดไว้หมดแต่ก็ดูมาตลอดแต่ก็ไม่เชื่อไม่เชื่อพ่อหนุ่มคนนี้เหรอฮะพอดีอย่างนี้ค่ะแบบทุกวันนี้มันมีเยอะใช่ไหมคะไม่รู้อะไรแต่อะไรทีนี้เราก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเราไปกินแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยไม่กินอะไรเลยปรึกษาคุณลุงศิลปพไหมฮะ ไม่ค่ะไม่ปรึกษาก็<ภ>าประปรคับประคองกันก็ประคองกันไปอนะ่ประคองกันไปแต่ก็ไม่ปรึกษาทีนี้ว่าดูมาจะสองปีอ,ออยู่มาวันหนึ่งอะค่ะอช่วงที่เจ็บข่านี่ก็ประมาณเมษาเมษาพฤษภาอย่างเงี้ยค่ะปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วอ่าใช่ค่ะแล้วก็ดูไปวันหนึ่งก็ไปไปเจอคุณต้นออกรายการกับดรเสรีครับครับแล้วดรเสรีก็เล่าว่าต้น พี่บบปวดเข่าว่างี้แล้วทีนี้พี่ก็กินตัวเนี้ยแล้วพี่ก็ดีขึ้นนะคะเพราะแกอายุก็ได้แล้วฮะมีลูกมาหลายคนแล้วฮะแล้วแล้วทีนี้ก็พอพอฟังแบบนี้เสร็จตัดสินใจทันทีเลยค่ะอพอจบรายการมาเลยค่ะมาซื้อมันมันหมายถึงว่ามันมันสุดจะทนแล้วกับอาการเจ็บของเราแล้วทีนี้ความคิดก็คิดว่าเออขนาดด็อกเตอร์เสรีใช่ไหมคะยังกล้ากินเลยแล้วเราทำไมเราถึงจะไม่กล้า ก็เลยมาเลยค่ะดูรายการจบแล้วก็มาซื้อเลยอามาซื้อไปแล้วก็ไปกินกินแบบไม่คิดอะไรค่ะเอาเอาสูตรไหนไปครับทีชมพูค่ะเอาสูตรสีชมพูไปแล้วทาน,านยังไงครับคุณป้าก็เช้าสองแล้วก็เย็นสองเย็นสองค่ะก็ไปทานไปประมาณห้าวันอก็รู้สึกเบาขึ้น,นแต่ก็ยังนี่หมายถึงไงฮะตรงเข่าเนี่ยค่ะมันเบา เบาแล้วก็ลองขึ้นบันไดดูใช่ค่ะมีเลี้ยวมีแรงค่ะแล้วก็ลองเดินขึ้นบันไดดูจริงป่ะคะคุณลุงครับแล้วทีนี้ก็ทานไปห้าวันแต่ก็ยังยังคิดว่าเป็นอุปทานนะคะเพราะดอร์เสรีบอกหายเราก็เลยหายด้วยตกลงเชื่อจันเสรีมากกว่าเชื่อจันพิเชษนะฮะแล้วทีนี้พอพอก็ไม่ไม่อะไรนะคะก็ คิดว่าเป็นอุปทานแต่ก็ทานไปเรื่อยๆจนหมด1หลอด5วันก็รู้สึกรู้สึกคขาดจนทานหมดไปหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดก็ดีขึ้นมากเลยค่ะทีนี้ก็คิดว่าไม่ใช่อุปทานละเรื่องจริงอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่อาจารย์อาจารย์ครับโดยปกติแล้ววิธีการของแพทย์แผนปัจจุบันในการดูแลผู้ป่วยที่ข้อเข่าเสื่อมก็จะมีวิธีการยังไงบ้างคก็ให้ยาแก้ปวดนะครับ อันนี้ก็บรรเทาความทรมานมแล้วก็อาจจะให้มันก็ตอนของเมืองไทยนี่เป็นยายาที่จะ,ะช่วยให้ข้อเข่าขยับได้สะดวกาหาเหมือนกับว่าป้องกันการสลายอะไรอ,อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใครที่เดินไม่ได้เลยมันก็จะมี ที่เขาฉีดน้ำเข้าไปอเข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลนะคะสามสี่วิธีนี้ค่ะซึ่งก็แล้วก็อาจจะต้องทํากายภาพบําบัดด้วยในในการที่แบบออกกําลังกายเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเขานี่ถ้าเราไม่ใช้เลยมันก็จะขยับไม่ได้ใช่ไหมฮะมันจะล็อกไปอันนี้คุณป้าทราบมาก่อนไหมครับทราบว่าวิธีการจะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดไปหาหมอไม่ไม่ราบไม่ทราบค่ะแต่ฟังดูแล้ว ก็ก็คือใจอะค่ะไม่อยากจะไปหาหมอเพราะว่าก็ก็คือรู้มาบ้างว่าแบบเวลาเรากินยาเยอะๆนะคะมันจะมีผลข้างเคียงมีผลข้างเคียงแล้วก็แบบก็สงสัยตรงที่ว่าเอ้ยาหมอเนี่ยทำไมจะต้องให้กินหลังอาหารทันทีแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่แบบไม่ปกติค่ะก็เลยไม่ไปหาหมอก็ยอมทนค่ะอันนี้ต้องบอกว่าหมอสมัยใหม่ต้องออกมาแก้ แก้ตัวหน่อยนะว่าเดี๋ยวจะไม่มีคนเชื่อ <c oughs> จริงๆยาก็ยังมีประสิทธิภาพในการรักษาอยู่นะครับค <c oughs> ่ะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวอาจารย์พิเชษช่วยบอกหน่อยครับว่าอย่างกรณีข้อเข่าเสื่อมที่เราเราใช้สูตรสีชมพูในการรับประทานทําไมเพียงแค่5วัน <c oughs> อาการ,รของคุณป้าเองเนี่ยกับรู้สึกดีขึ้นครับห้าวันก็ค่อนข้างเร็วนะแต่บางรายเขาบอกว่าวันสองวันก็ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ <c oughs> แต่บางรายก็สองสสัปดาห์กว่าจะดีขึ้นผมคิดว่าแล้วแต่ความหนักของอาการความออาารุนแรงความรุนแรงของอาการทีนี้สําหรับเราเราอธิบายตรงนี้ได้ค่อนข้างจะชัดเจนเพราะถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการเจาะเลือดของอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลสีแคปซูลต่อวันออกมาตรวจด,ดูรเราก็คงจะอธิบายตรงนี้ไม่ได้แต่จากการที่เราทํางานร่วมกับศาสตราจา,ารย์ดรวชระกสินเลิศ ซึ่งเป็นผู้ที่บริหารโครงการของเราของแอปโก้เนี่ยครับร่วมกับมาเลเชียงใหม่เพื่อจะดูว่าแคปซูลของเราเนี่ยมันไปทําอะไรกับเลือดอกับไม่เลือดขาวนะฮะเราก็พบว่าคนที่กินอาสาสมัครนะครับที่เป็นปกติเนี่ยกิน4แคปซูลต,ต่อวันเนี่ยมีการลดลงของสารที่ไม่เลือดขาวหลังนะฮะก็คือ,อ T N F Alpha T.N.F. a l p h a นะครับหรือ Tumor Necrosis Factor a ัลฟ a มีการลดลงของ Interleukin 6นะครับ Interleukin 6มีการลดลงของ Interleukin 17นะครับซึ่งทั้ง3สารเนี่ยหลังโดยไม่ได้ขาวเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบก็เรียก Pro-inflammatory cytokine นะครับเมื่อมันลดลงอาการอักเสบก็จะลดลงทันทีนะครับแล้วก็ลดลงเร็วมากด้วย เพราะนั้นจะเห็นว่าประสิทธิภาพในการลดอาการอักเสบเนี่ยเร็วเมื่อลดอาการอักเสบเร็วอาการปวดก็ลดลงไปด้วยนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าเมื่อมันลดอาการใสบได้เร็วอย่างนั้นแล้วทำไมอาการอักเสบหายแล้วมันไม่ไม่กลับมาอีกล่ะมันเป็นไปได้ยังไงที่รกระดูกมันสองท่อนเนี่ยมันไม่สีกันแล้วนี่นีนี่นนนอักเสบพราะเสื่อมออ่า,อาครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า หลังจากสามอาทิตย์ครับจากจานใช้สีแคปซูลต่อวันนะครับก็มีผู้บริโภครายหนึ่งที่เข้าไปเอ็กซเรย์บริเวณเดิมนะฮะก็พบว่าในระหว่างสองท่อนของกระดูกที่มันสีกันอยู่เนี่ย嗯嗯มีการสร้างอะไรเพิ่มขึ้นมาบางๆนะฮะซึ่งเราเข้าใจว่าเป็น cartilage นะฮะเป็นกระดูกอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นจึงแล้วมันก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ,อยๆสาเหตุก็เพราะว่า,วา งาดาถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมังคุดมีคุณสมบัติในการสร้างคาร์ติรเลสสร้างคอลลาเจนนี่แหละแล้วคาร์ติรเลสหรือกระดูกอ่อนก็เป็นคอลลาเจนตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคอลลาเจนสร้างขึ้นมาหรือกระดูกอ่อนสร้างขึ้นมาระหว่างข้อสองข้อทึ่ขัดกันเพราะอาการปวดมันก็จะจะ,จะดีขึ้นเหมือนกับมีจารบ,บีข้อมาหล่อเลื่อมากลับมาอีกแล้วนะครับถ้ากินต่อไปเรื่อยๆมันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆครับคยอได้ยินมาก่อนไหมะครับอาการจะจะถ้าทานต่อไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ต้องไป เปลี่ยนเขาอีกแล้วนะถ้าสมมติใครจะเปลี่ยนเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยนอีกละครับเคยได้ยินมาก่อนไหมครับคุณป้าไม่เคยค่ะค่ะไม่เคยเริ่มเข้าใจแล้วฮะค่ะว่าที่ทานแล้วดีขึ้นเป็นเพราะคนนี้อ๋อค่ะไม่ใช่อาจารย์เสรีนะฮะคืออาจารย์เสรีเนี่ยเป็นผู้ทําให้เปิดใจอะค่ะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นนี่ก็อาจจะยังไม่เชื่ออีกแต่ทีนี้ด็อกเตอร์เีใช่ไหมคะครับ ยังกินเลยแล้วเราทําไมเราถึงจะไม่ไม่กินเราจะกลัวทําไมอะไรเงี้ยคะก็เลยยิง่งเ,เชื่อมันกินเลยกินแล้วช่วงที่กินเนี่ค่ะกินก็มาฟังอาจารย์พิเชษบรรยายทุกอาทิตย์ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นแล้วก็กินสีชมพูไปสองหลอดใช่ไหมคะครับสองหลอดก็คือหายเลยไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องนี้ค่ะวันละสี่แคปซูล วันละสี่แต่กินไปทั้งหมดสองหลอดไม่มีอาการเจ็บปวดไม่มีค่ะแล้วก็เดินเหินได้ปกติก็ขับรถได้เหมือนเดิมนะคะาาขับรถ500ร้อยกิโลงี้คนเดียวนั่งไหว้พระคุกเข่าค่ะปกติค่ะขึ้นบันไดก็ขึ้นก้าวได้ทั้งสองข้างนะคะาาไม่ต้องไม่ต้องซ้ายแล้วว่าขวาตามอะไรเงี้ยค่ะาาค่ะก็<อ>ดีขึ้นมากค่ะอันนี้เป็นเหต